ทุกครั้ง ครั้งวันสุดท้ายของการกฐินนะครับ ครับขณะนี้ก็ขอแจ้งไปยังพี่น้องพุทธศาสนิกชน นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับพระอาจารย์ ถาวรก็ให้แจ้งว่า ขอเรียนเชิญพี่น้องที่อยู่ด้านนอกเข้าสู่ด้านใน เพื่อร่วมการทำวัดเย็นนะครับ สามัคคีก่อนที่จะฉลองเจริญพุทธมนต์ฉลองกฐินนะครับ ก็ขอเชิญนะครับพี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะครับ
4 โมง 4 โมงครึ่งทำวัด เอาแล้ว
ไม่เอาเรา
เอิ้นเข้ามาก่อน4 โมงครึ่งแล้วทำวัด เห็นพระเป็นว่า4 โมงครึ่งนี้
ครับ 4:30นะครับอีกไม่นานก็จะร่วมกัน ทำวัดเย็นสามัคคีนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับมา พร้อมกันนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่มาร่วม ในงานบุญกฐินนะครับของวัดประชาคมวนารามนะครับ ก็ขอแจ้งกำหนดการและก็ขอแจ้งการปฏิบัตินะครับให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ สำหรับพี่น้องที่มีความพร้อมที่อยากจะ ร่วมกฐินนะครับลงบริจาคลงในตู้ ของทางวัด แล้วก็มีใบอนุโมทนา ซึ่งทางวัดได้เตรียมเอาไว้ด้านนอก ศาลานะครับก็ขอเรียนเชิญทางด้านนี้ หรือถ้าไม่อยากจะได้ใบอนุโมทนาก็สามารถที่จะ ลงในตู้ของทางวัดนะครับที่อยู่ตามศาลาใหญ่นะครับ หรือว่าตามศาลาต่างๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนเอาไว้ก่อนก็คือเกี่ยวกับเรื่องนะครับโรงทาน โรงน้ำดื่มนะครับโรงอาหารที่จัดเอาไว้ไม่ว่าจะอยู่ด้านนอกหรือด้านในนะครับ ก็ขอให้พี่น้องที่เดินทางมาร่วมนะครับได้ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ ลงในถังในตู้ในถุงนะครับให้เรียบร้อยนะครับ
แข็งแรงแข็งแรง
อันมันมีเสียงท่านนอก มันคือมันตรงลำโพงไป บ่ได้ยินได้มิดซีรี มันบ่มีลำโพงเนาะ รถดังเสียงความเก่งเนี่ยบ่ได้ยิน
ครับทางคณะกรรมการวัดก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับที่มาช่วยในการเตรียมสถานที่มาออกโรงทานมาออกโรงครัวอะไรต่างๆตลอดทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายพยาบาลเจ้าหน้าที่ฝ่ายนักเรียน นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินนะครับ ก็ขอให้ช่วยกันนะครับช่วยกันเพราะว่างานนี้